แต่พระพุทธเจ้าท่านยังไปไกลกว่านั้นอีกในข้อที่ว่าจะไม่ให้ถือทั้งทุกอย่างนี้ ว่าเป็นตัวตน แม้ที่มันมาจากกรรมมาจากเหตุปัจจัยของมันโดยตรงก็อย่าได้ถือว่าเป็นตัวคนเป็นของคนเป็นอะไร ให้ถือว่าเป็นเหตุปัจจัยเป็นธรรมชาติเป็นใน สิ่งที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้นเป็นอย่างอย่างไป อย่าถือว่าเป็นของเรา อย่าพูดว่ากรรมของเราเราทำกรรมกรรมของเราทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างนี้พูดภาษาเด็กๆภาษาชาวบ้านภาษาคนโง่ ยังมีตัวตนมีเรามีของเรา เป็นสัสสตทิฏฐิอะไรตรงนั้น มันจะพูด ให้ถูกตามเรื่องของพระพุทธเจ้าคือไม่มี เราไม่มีกรรมไม่มีการกระทำกรรมของเราหรือรับผลกรรมของเราต้องไม่มีเรา เหตุปัจจัยคือนั่นนั่นนั่นเลยนั่นคือจิตนั่นคือร่างกายนั่นคือตาคือหูจมูกลิ้นกายนั่นคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกเป็นวิญญาณเกิดผัสสะเกิดเวทนา เกิดความโง่ยึดถือในเวทนานั่นเป็นอุปาทานเป็นตัณหาเป็นอุปาทานเป็นทุกข์นี่ ความทุกข์เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีเรา ไม่ต้องมีตัวผู้ทุกข์หรือผู้ทำให้ เป็นตัวความเป็นเป็นเป็นผู้สร้างความทุกข์หรือผู้ทำทุกข์ ให้ทุกทุกตอนเป็นไอ้ ธรรมชาติตามธรรมชาติ เรียกเป็นบาลี อย่างถูกต้องเต็มที่ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม คือสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ไม่มีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรา ถ้าทิฏฐิมันเดินไปเป็นว่าเป็นตนเป็นของตนเนี่ยเป็น อัตตานุทิฏฐิ หรืออัตตะอัตตนิยานุทิฏฐิทิฏฐิว่าเราว่าของเรานี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็เกิดมาจากเวทนาก็ไปหลงในเวทนาใดหนึ่งเข้าแล้วยึดว่าเราว่าของเรา เป็นความผิดไป แต่ถ้ามัน มาในทางที่ไม่ยึดถืออย่างนั้น เห็นเป็นเพียงธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนั้นมัน จะปรุงแต่งกันอย่างนั้นเกิดอันนั้นเกิดอันนั้น อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มาจากต้นตอเดียวกันคือเวทนาถ้าเดินทางผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เดินทางถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ นี่เท่าที่พูดมานี่มันก็เป็นเพียงตัวอย่างตัวเป็นเหตุ เป็นเหตุผล ที่แสดงให้เห็น บางส่วนเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่ามันไม่มีเวลาจะพูดทั้งหมด ยิ่งพูดเท่าที่พูดมานี่มันเป็น เหตุผล หรือเรื่องราว บางส่วน ที่ทำให้เห็นว่ามันจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่า อะไรอะไรเนี่ยมัน รวมจุดอยู่ที่เวทนามันตั้งต้นอยู่ที่เวทนา แล้วมันจะแยกออกไปเป็นมิจฉาทิฏฐิกี่อย่างกี่อย่างหรือเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิมีเพียงหนึ่งอย่าง แล้วก็ มาจากเวทนา นั้นระวังเรื่องเกี่ยวกับเวทนา ใครจะมาสอนใครพระพุทธเจ้าก็ช่วย อะไรไม่ได้นอกจากแนะหนทาง ส่วนที่จะเล่าเรียนศึกษานี่ต้องทำเอง มันก็เสวยเวทนาเข้าไป เวทนาอะไรมีขึ้นมาก็ เสวยเวทนานั้น แต่แล้วก็มีแตกต่างกันอยู่สองอย่าง ว่าปุถุชนคนพาลคนโง่คนเขลา นี่มันเสวยเวทนาด้วยความโง่ ส่วนอริยสาวกก็เสวยเวทนาด้วยความฉลาดนี่แค่นั้น มันระมัดระวังดีมันดูดี มันต่างกันมาตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าปุถุชนคนพาลคนเขลานั้นมันไม่ได้เคยฟังธรรมะของพระอริยเจ้า มันฟังแต่ธรรมะของคนพาลปุถุชนมิจฉาทิฏฐิ ส่วนอริยสาวกนั้นหมายถึงผู้ที่ได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้า แล้วก็เป็นผู้มีปัญญา ถูกนำไปตาม คำสอนของพระอริยเจ้า ตั้งมั่นด้วยดีในธรรมะของพระอริยเจ้า นี่ก็เรียกว่าอริยสาวกคือคนไม่ ไม่โง่ไม่เป็นพาล ตรงกันข้ามกับปุถุชนคนพาลที่มันเกิดมาด้วยเหตุอะไรก็ตามใจมันไม่ได้ยินได้ฟัง เรื่องที่ เป็นธรรมของพระอริยเจ้า นั่นใจของมันก็มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่พอเวทนาเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ต่างกันแยกทางกันเดิน คนพาลก็เสวยเวทนาด้วยความโง่อริยสาวกก็เสวยเวทนาด้วยความฉลาด ท่านคนพาลจึงเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดความยึดมั่นเป็นทิฏฐิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีความทุกข์ ส่วนพระอริยเจ้านั้นรู้เท่าทัน เวทนา เพราะได้เรียนมาดีได้อบรมมาดีได้ปฏิบัติมาดีจึงไม่ ยึดมั่นถือมั่นในเวทนานั้น คือมันมันเกิดความฉลาดมันเกิดความรู้เสียว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรเวทนานี่คืออะไร ก็ไม่โง่ไม่หลงเสียไป ยึดมั่นในเวทนานั้นนั้นไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดทิฏฐิ เห็นผิดที่จะทำให้เกิดทุกข์ได้ นี่เราทุกคนก็อยู่ในโลก โลกนี้ก็มีอารมณ์ สำหรับมากระทบทางตาทางหูนี่เรียกว่าโลก นี่พอมากระทบแล้วก็เกิดผัสสะเวทนา เราเราที่อยู่ด้วยกันในโลกทุกคน จะเสวยเวทนานั้น ในลักษณะที่ต่าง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 กันไป เคยชินไปในทางไหนมากก็สะสมความคิดเห็นไปในที่จะมีทิฏฐิอย่างนั้น คนอื่นก็มีทิฏฐิอย่างอื่น นี่เราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะเราเพราะว่าเราถือความหมายของสิ่งที่เรียกเวทนานี่มันผิดกันผิดกันผิดกันเป็นพวกพวกไม่รู้กี่พวกต่อกี่พวก ขอให้เข้าใจไว้ทีว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ มาทุกอย่างมันไปรวมอยู่ที่เวทนา ที่มันจะงอกออกไปเป็นนั่นเป็นนี่ เราต้องรู้เรื่องนี้ เราถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอริยเจ้าท่านสอนว่าอย่างนี้เราได้ฟังแล้ว เราก็มาทำให้มันตรงกับที่ท่าน สอนไว้นะจะเป็นการลองดูก็ได้ ว่ามันจริงหรือไม่จริง เวทนาเกิดแล้วมันทำให้เกิดความคิดที่เป็นทิฏฐิต่างๆได้ เกิดทุกข์ได้เกิดอะไรได้ ถ้าทำให้เกิดอวิชชาได้ เป็นครั้ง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 ไป จนชินชินชินเข้าเป็นความเคยชินที่จะเกิดอวิชชาชนิดนั้น ทางทันทีทันควัน จนคนโง่บางพวกเข้าใจไปว่าอวิชชาเป็นสิ่งที่นอนรออยู่แล้วในสันดาน นี่กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปอีกแบบ อวิชชาเพิ่งเกิดแต่ว่าเกิดเร็วเกินไปจนคนนี้ไม่รู้ว่ามันเพิ่งเกิด คิดว่ามันเกิดอยู่แล้วรออยู่แล้วนอนอยู่เป็นประจำอยู่ในสันดาน